สวัสดีครับได้เวลาข่าวนอกลู่นะครับนอกลู่ข่าวแรกเดินทางไปที่อำเภอบึงนารางจังหวัดพิจิตรครับไปชมการแข่งขันกีฬาชุมชนนะครับ งานนี้เป็นงานใหญ่ของตำบลนะครับ ท่านนายกอบจครับคุณชาติชายเจียมศรีพงศ์ก็เลยไปเป็นประธาน และดูนะครับว่างานใหญ่แบบนี้พิธีเปิดต้องเหมือนกีฬาโอลิมปิกครับ เนี่ยครับ มีจุดคบเพลิง แต่ก็อย่างที่บอกครับว่างบประมาณน้อยกระถางคบเพลิงก็อย่างที่เห็นเนี่ยครับ ใช้เสาคอนกรีตสูงสามเมตร บนยอดกระถางคบเพลิงครับเตาอั้งโล่เอามาจากในครัวที่ทำกับข้าวนั่นแหละครับเนี่ยครับ และกระบวนการจุดครับโอลิมปิกจุดจากแสงพระอาทิตย์ใช้เลนส์รวมแสงนะครับ แต่ของที่นี่ครับเนื่องจากงบประมาณจำกัดครับที่ถือคบเพลิงครับก็เป็นไม้ไผ่แบบสดๆครับจะได้ไหม้ไฟยากหน่อยและปลายคบเพลิงที่จุดไฟครับกระสอบที่ไม่ใช้แล้วครับมาพันด้วยลวดแล้วก็ชุบน้ำมันก๊าซ และตอนสุดท้ายครับตอนจุดคบเพลิงครับเรียบง่ายจริงๆครับเพื่อนของคนถือคบเพลิงนะครับจุดให้นั่งท้ายรถมอเตอร์ไซค์จุดด้วยไฟแช็ก จากพิจิตรครับไปโคราชนะครับไปดูเทศบาลนครราชสีมาครับจัดงานใหญ่ขบวนแห่เทียนพรรษาครับ งานนี้มโหฬารจริงๆครับเพราะว่าห้าสิบหกองค์กรห้าสิบหกหน่วยงานครับจากทุกอำเภอทุกองค์กรนะครับ เนี่ยครับสวยงามจริงๆ แต่โชคไม่ดีครับ วันแห่เทียนพรรษาครับฝนตกลงมาหนักมากแล้วยาวนานจริงๆครับ ตกตั้งแต่ก่อนเคลื่อนขบวนครับ เคลื่อนขบวนอยู่ก็ตก หยุดตกแล้วขบวนยังเคลื่อนไม่จบเพราะว่ายาวตั้งเจ็ดกิโลเมตรครับแต่ดูนะครับ งานนี้ครับผู้คนก็ไม่ย่อท้อเพราะว่าเทียนพรรษายิ่งใหญ่ละเอียดสวยจริงๆครับ ใหญ่ไม่ใหญ่ธรรมดาครับละเอียดด้วยครับงานยากงานสวยจริงๆ ดูแล้วก็อยากจะถ่ายภาพเป็นที่ระลึกครับ ฝนก็เอาไม่อยู่ครับแต่จากการสังเกตนะครับผู้เชี่ยวชาญในการสู้ฝนบอกว่ามีหลายท่านครับที่เตรียมรับมือกับฝนมาอย่างดิบดีจริงๆครับ ดูครับไม่ว่าฝรั่งไทยครับ รู้ฤทธิ์ฝนแล้วนี่เตรียมตัวมาเนียบจริงๆครับสวมเสื้อกันฝนแบบทั้งตัวคลุมศีรษะเพราะว่าฝนมาขนาดนี้อย่างหน้าฝนแบบบ้านเรานั้น ร่มเอาไม่อยู่ครับ เห็นภาพนี้แล้วก็ได้ข้อคิดนะครับว่า งานแห่เทียนพรรษาเราเลื่อนฝนย้ายฝนไม่ได้ครับ ทางเดียวครับที่จะดูงานอย่างมีความสุขก็คือแต่งตัวให้รับมือกับฝนได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่งท้ายเข้าใกล้กรุงเทพนะครับไปที่จังหวัดสมุทรปราการครับไปดูงานใหญ่งานบุญงานแห่เทียนพรรษาอีกเหมือนกันครับของวัดบางพลีใหญ่ในอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการครับหลังจากแห่เทียนพรรษาเสร็จครับผู้คนก็ไปนมัสการหลวงพ่อโตซึ่งเป็นพระประธานของวัดที่นี่ครับ พระจรัญสิริธรรมโมเจ้าวาดครับทราบดีว่าญาติโยมจะมากันเยอะก็เลย จ้างร้านก๋วยเตี๋ยวครับมาเปิดบริการฟรี สองหมื่น ชามครับร้านปทุมทองก๋วยเตี๋ยวดังก๋วยเตี๋ยวเรือของจังหวัดสมุทรปราการ เนี่ยครับ หนึ่งหม้อสองหมื่นชามครับหม้อจึงใหญ่มหึมาอย่างที่เห็นเนี่ยครับเส้นผ่าศูนย์กลางนั้นสองเมตรกับยี่สิบเซนติเมตรครับ หนึ่งวากับหนึ่งศอกประมาณนั้นนะครับ หม้อสูงมากต้องสร้างบันไดขึ้นไปตักน้ำซุปใส่ชามก๋วยเตี๋ยวอย่างที่เห็นสูงแค่นี้ครับยืนบันไดแล้วนั้นสูงแค่หน้าอกคนตักน้ำซุป สูงกว่านี้ไม่ได้ครับพลัดตกลงไปในหม้อก๋วยเตี๋ยวนั้นตายได้ ดูนะครับผู้คนนั้นมากันเยอะจริงๆเลือกตั้งนั้นเวียนเทียนไม่ได้แต่ว่าก๋วยเตี๋ยวที่นี่ครับเวียนเทียนครับจนอิ่มนะครับ และเนื่องจากว่าคนเยอะครับกระบวนการลวกเส้นก๋วยเตี๋ยวไม่ธรรมดาครับ เนี่ยครับหนึ่งมือนั้นสามตะกร้อ คนเดียวสองมือก็หกตะกร้อ และถ้าหากว่าต้องการเติมน้ำส้มน้ำปลาน้ำตาลครับมาทางนี้ครับ ไม่ใช้พวงนะครับใช้กระมังครับ กระมังน้ำปลาน้ำส้มน้ำตาลแล้วก็พริกขั่ว ดูจากสีหน้าแววตาแล้วก็ปริมาณของคนที่มารับประทาน มั่นใจได้ว่าก๋วยเตี๋ยวเรือปทุมทองเขาอร่อยจริงๆ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับข่าวนอกลู่